สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน โอพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง กำลังเดินทางไปบ้านเขยหล้า บ้านเขยหล้ามีงานมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสี่คน ทางหน้านะแม่มินนี่ ไปรอเบิ่งรอชมนำกันเนาะพี่น้องว่าบ้านเขยหล้ามีงานหยังเนาะ เห็นแต่เพิ่นแชทมาบอกว่า ลงมาเด้อว่าซั่นกินข้าวปุ้นเพิ่นว่า ฮอดทางแวะบ้านเขยหล้าแล้วพี่น้อง เว้าไข่กันหนีงานศพมางานบุญพี่น้องเอ้ย โพดโพ เห็นหลังคาเฮือนแหละแต่ว่ายังบ่แม่นเฮือน แต่ว่ายังบ่แม่นเฮือนเขยหล้าดอกพี่น้อง เฮือนเขยหล้านะขี่ลงไปอีก บ้านนาว่า บ้านผู้ไทยพี่น้อง เข้ามาฮอดกลางหมู่บ้านแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดเฮือนเขยหล้า พี่น้อง ผู้สาวน้อยเตะบาน พู้น พู้น โอ้ย โอ้ยอยากกินข้าวเด้ ฮอดเฮือนเขยหล้าแล้วพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเขยหล้าน่ะสิอยู่ไส
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้องมาฮอดเฮือนบัดบ่เห็นเขยหล้าพี่น้อง เพิ่นไปไสเนาะ เอ้า พี่น้องน้องสลาอยู่บ้านอันนี้บ่
ใหญ่สมนุกูมาแล้ว
ฮะ
น้ำมันก็น้ำยักษ์มันก็เม็ดน้ำยักษ์ มันมากระดิ่งจ้ะ บอกหักแต่มันสุกเนาะ
น้องสลากำลังสิเฮ็ดหยังอันนี้
ดังไฟพี่น้องโอ้ย ชิ้น
ฮะ
เขาที่มันกับบริมาเขาเมียนแน่
โอ้ยวันยังบ่ได้มีเวลา
น้องสลาสิเผาปลาพี่น้อง จักโลนี่บัว
อีโปร
สิบโลพี่น้อง
บ่ได้ยิบ่ได้มีเน็ตได้ พังบ่ได้บ่มีเน็ต
สมมติเราจังว่าบ่มีเน็ต
ปลาสิบโลข้าวปุ้นจักโลก็เคยละ
กระปุ่นไป กินหมดไปแล้วเศร้าไปสั่งมาใหม่อีกเศร้าพี่น้อง
เป็นสี่สิบสำงานหนึ่ง
เป็นสี่สี่ โอ้แต่น้ำก็สิได้เฮ็ดใหม่อีก
เราไปปะ
ไปอันอันอันอีเมไปแล้วเมไปเอ้ยเมไป
มันนะยังหลง
เอามันสาวแล้วยังมันมีของนะ
ยังบ่ได้
มีอยู่ว่าบันทาง
น่าที่อยู่เขายังมันมีลายแล้วเขาลายก็แล้ว
เด้อพี่น้อง
ไปตอนไหนยังบ่มี
แม่น้องมินนี่ ต้องได้เห็นน้ำข้าวปุ้น
นัดพุ่นพี่น้องมาเด้อ แซ่บแซ่บ
เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าเห็นน้ำข้าวปุ้น
เฮ็ดเองกินเอง
เออเฮ็ดเองกินเอง
เอาปลานะบอ
แม่นแล้ว
เอ๊ะแต่ยา
เอาไฟมันยังให้อยากสากโทรศัพท์
ยากินอยู่ขันข้าวปุ้นนี่ส้มนะอันนี้ข้าวปุ้นส้ม
อืม มันสมเนาะ
ไม่โหลนี่
ว่านนี่ก็อยากสมอยู่ได้เขาเมื่อน่ะ
แต่เก่ามันคือบ่อันนั้นเนาะ
หักสมบ่แห้งมื้อนี่สมแห้ง
ส้มส้มตั้งแต่หวาน
บ่แล้วว่าแต่เก่ามันคือบ่เห็นเป็นหยัง
นั่นแล้วก็ว่าลองเดินซ้ำนะเห็นเต็กซ้ำบ้านก็ยังเอาไม่ส้มเลย ของบ้านตี้บ้านชาเอาลงมานะ
อืม
ชมต้องคน
ปลั๊กไฟเมื่อวานนี้ไปเลย
เออ
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
มาดีป้าลุง
สาธุ
สบายดีป้าลุงสั่นแม่ติ้งบ่พาไปขึ้นมักชะไลเด้อดอก
ไปเอาแล้วขนมไม่ไปเอาขนมผ้าไม่ถูกนะ ขนมไม่แซงหน้าถูกนะ
นั่น
ลงอยู่ถึงพวก
เพิ่นสิสบายดีป้าลุงนะพี่น้อง
เขายังเอาเขาพ่อกับแม่ก็มันมัน
สวัสดีป่าลุง
เป็นอันไปเห็ดเพื่อนป้ามันนะ
คัน ตาจนตูบจนโปเบิดหลานสาวก็ได้
มือใหม่พี่น้องเอ้ยเป็นมือใหม่
มึนม่าน
มาเข้าจะมาเข้าจะเบอร์นี่นะ
หืม
มาเข้าจะเบอร์
เออเสื้อภาษา
ภาษา
อืม ล่าเลย
ซี่มาไว้ลายจะเข้า
งัดอย่างเดียวแม่มินนี่
ล่าเลย ไล่กับขอบมา ขอบมา อันนี้มาน่าจะกินอยู่สั้น
ท่านั่ง
เออ
เจ้าเสียบแล้ว
เยี่ยมแล้ว
เปิดได้จับอันนั้น
มาเลยมานั่งลูกมันเปียกมามานั่งอยู่กัน
มันบอกขาวไปเลย
ชี้พอจะ
เคยลามาเขา
เอา
มา
เพิ่ม
ข้าวเย็นนะก็ได้
เขาเพิ่มพี่น้องเอาตอนนั้นเขากับมาดำอยู่ที่หาโกกมาเกี่ยวสองสามโกก
จะมาดามยุ
มาดำมาดำกับแล้ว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 
มาดำอยู่สองสามโกก
ตัวอะไรกัน
ก็ช้ำเอา
มาซ้ำเอาว่าสั่นบัว
กันนั้นได้สองสามโกก
สองสามโกกเมียนเธอเลยต้องต้น
อันใช้อัน อูไปใช่ป่ะนี่ครับ
โอ้ก็เฮ
เห็นกินอยู่วัด
จอนมาที่บ้าน
สลมุนขนาดนี้ชมเลย
เอาเลยทองน้ำใส่เลย
นะเพราะว่ายังมาทันไปจะยังมีแต่รวยรวย
อยากไม่ใช่ยังไง
เอาไปเอานู่น
แม่ยังเลี้ยงที่ย่อมเลย
เคยลาว่าเฮ็ดบุญอยู่วัดยากผู้อยู่เฮือนว่าซั่น
เจ้าว่าเริ่มบากินทั้งวัน
น้องสลาอันเผาปลา
อันนี้แม่แตงอยู่แหละมันยังไม่เข้าไปนี่เอ็ดกินเนอะเขาอยู่นี่ เดี๋ยวออกแล้ว
จังโมงกูจะไปเป็น
อันนั้นนะเอาเอาให้ได้อะ
สิบเอ็ดโมง
เอ็ดกินเนอะเขานี่มันยังไม่แล้ว
บัวมันใหม่แล้วนี่
กินแล้วไหม มันไปอะไรอีกแล้ว โอ้โห
อันแรกขีบมันนะมึงมีปะปะ เธอเขาขีบน้ำแข็ง
นี่นะ มีได้เด้อ อาจจะมีเอาอันนี้
ข้างเลยบ่ขอเอาให้
อ่ามาลูก
ขอ
ปาดระเบามัน กำลังสิปีน
โอ้โห น่าอร่อยอร่อยลีพี่น้องเอ๋ย
เจ้าบอกเอาเขาซี่ละครึ่งเอาหัวเขาก่อนเอาเขา
ใช่ เอาหัวมันนั่นใส่ก่อนให้ไฟแห้งเลย
หัวทางหางมันเดี๋ยว
เอาลูก
มีหัวขาอยู่เลย
บ่มี
ไม่ได้เอามา ไปหมดละ
เดี๋ยวเชียว
นี่ก็ใหญ่
อ๋อมีผู้เอาเย็นเอาข้าวปุ้น
เออเดี๋ยวนะคุณนะเอาไปสิไปเอา
คั่วได้ไหมคะ
โอ้ยเลย
เอ้าจะคั่วบ่เนี่ย
เข้ากับเพื่อนแล้วบอก
สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นจักโตซั่น
นั่นแหละจังหวะเสียจากโต๊ะนำข้าวปุ้นนี่
จากหนังเจ้าแล้วนำนำซ้ำแล้ว
ซองบ่ ซองตัวน้อย ตัวเกียด ลืม ลืมไปต้องไปชลมุนกันนะด้วย
อืม
เป็นยังยา
เม่นได้ปะแล้วมันไหม้บ่เนี่ยนั่นบ่เข้า
มันไหมมันไหม
จ๋าเอ้ยทาเข้าก็เด้อ
เขยหล้าสิเผาปลาไว้หับแขก
แม่น ไว้ครับเขต
แกะกับบนไฟดอกอ้ายเจ้าของ
อืมเขาลุง เขาลุงเขาสาวจอยเขา น้องดำคันสิแม่น
อันสะ สะจ้อยก็สิมาบ่
มา กูให้
เนาะ
เมื่อเรามันสิมามันจะ
มาพร้อมเขาลุงมาแล้ว
โทรไปกับบ่หัก
น้องดำนะ น้องดำน่ะมาแล้วเดี๋ยวนี้
มาแล้ว
มาถาเลย
เออแม่นมาถามเรา
ไหมแล้วบัว บัวไหมแล้ว
เอาอันกระโตก นั่นมาตั้งไว้เออกระโตกอันตีนะถุง เสื้อเสื้อก็หลัง ฝา
กระเทียมนี่ปะ
อะไรเป็นเพื่อนเขามาท่ามอยู่ว่าไปไปที่มาห้องอยู่ว่า เอาแล้วเข้านะเพิ่นให้อยู่เพื่อนนั่นว่า
กินกันนะมันคนดีอ่ะ
เอาเนี่ยจังหวัดเนี่ยแม่
คุณพอแล้วจะเห็นทุเรียน
ตำแจ่ว
ย่องย่องเบิงเบิงอยู่นะบอก
น้
กินน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแปดรส
แล้วก็เราก็ไม่ได้กินบ่ฮะอัน
แปดรสบ่บัว
เด้อนะ
สิเอาแปดรสหรือสิเอา
มีจักโหลดบ่พี่น้อง
สี่รส
ส่วนนี้นะ
ที่สองโหลดอยู่เด้
เดี๋ยว
ได้แต่รสเผ็ดกับรสเค็มบ่
แต่ไปเถอะ แต่ไปเถอะไปเถอะไปเถอะพี่นะ
ม่วงให้
มีเห็นไหน
ไปซื้อแล้วไปเบิ่งของเขาเจ้าในอันไหนตุละห้องมากินมันแล้วนะเว้ย
ไหนตัวเลือกเขาอยู่เขาเลิกอยู่
ชอบไหม
เอออยู่เขานั่น
อันดูเลย นั่นป้านั่นอืม
ป้าเด้อ
ป้า
เออ
ป้า ป้าเอานี้
เออ
เออ
เอาอีกอย่างเหรอเมื่อกี้
มีเห็น
เดี๋ยวเงินไปเฮ้พี่
มีเห็นก็ยา
ให้ไปแล้วเพื่อนหมดละห้อง
เอ้ยไปเบิ่งเบิ่งไอ้อย่างเอาเงินไปเฮ้พี่เมื่อกี้
เราใต้เส้นระบบแบบนี้
ไปแต่แม่สิไปแจมดิ
แม่มินนี่ยังอัน
ห้องเรามาผีก็ได้
เออแล้วมันมาเอ็ดไปที่มันว่ามันก็มาคืนนี้ของมาเอวเว้ย ออกมันละเด้มันซี
โอ้ย มันกูนัวเลยคนลาย
ใช่หมดนี่เลย
นะ
ใช่หมดนี้
เออ
เขาป่าแบบใหม่พี่น้องเว้ย งงขนาดเลย
เผาปลาแบบใส่ขี้
ใส่ขี้ปกติเขาไม่ได้ใส่
ก็แล้วแต่เฮ้ยใจอยากกินคมกับบ่ใส่
เอาไม่ได้ใช่อ่ะ
อืมบ่ใส่สามโต
เออ
เออไหนนั่นเหรอ
เขาป้าไปสีใส่
เนี่ยตื่น
ตื่นแล้วจ้า
ตื่น นั่นไง มันสิเผ็ดอยู่อ่ะ
มักพริกน้องดำบ่น่ะ
อืม มันเอามาหายพอดีกับ เอาลงมาให้เลย
เดี๋ยวเขาก็ปูอะไรนะ
อืม
โครงการเขาเหรอ
อืมโครงการนั่นแหละ
เออ เดี๋ยวคงแบบตื่น
เฮ้ย ตัวใดตัวจะสีเห็นยัง
นี่นะ
ตัวสีเห็น
ยุงจูบแก้มน้องสลาหัวตุ่มบักใหญ่
ตอนไต่ตอนนั้นเด้ ตัวเอียงไต่กัน
มีเดียวตัวอยู่นะกับปุ่น
เดี๋ยวเขาเอา
แต่ยังไม่มือตัวแต่ว่าจะไปเถอะลูกมือแล้วจ้ะ
มันเอาเปลือกเขา
มีกันมือด้วยเราก็อยู่แค่นั้นเลย
เพื่อได้ให้เธอเที่ยวไปอยู่ที่หาแล้วมันเรียน
งานนี้เคยหลาหับเมา
ครับ
มาห้อยจะลุกแล้วลุกแล้วมันห้อยนะเอาลุกลุกลุกโอ้ยตายมันเห็นเขาเป็น
หยัดทั้งปากบ่ได้หยัดทั้งท้อง
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็ดูครับเดียว
ใช่นี่
ป้าคุณเบิดเดี๋ยวป้า
หยัดทั้งปากบ่ได้หยัดทั้งท้องโลด
อืม
เมื่อไหร่เอาหยกแป้งเขาหักเอา
อืมเนี่ย เรื่องนี้ มามามา มา
แม่บอกชุบแล้วว่ามันจะ
ตอนแรกนี่
นี่เอากระโตกสูงมาลงมาใส่ไว้
เน่เน่
เดี๋ยว
เน่เน่
มันเพิ่มหมดนะเออยังบ่สุก
ได้อันนั้นเนาะ
อย่ามันไหม
นี่จะสองหอมมันต่ำมันอยู่ ที่ผักนะน่าเรา
ใส่มาเอง
พูดตามน้ำจิ้มก็จักสิได้จักรสแล้วพี่น้องเอ้ย
ลองโหลดมาสามดู
ผู้สิเฮ็ดน้ำกระปุ้นก็ ยังไปทำธุระ มันบ่สุกแล้วบ่ล่ะบ่าวปลาจ้ะตัวนั้นน่ะ
ก็เดี๋ยวจะมา ป้าเราไปเลย โอ้คลิปก็
เออ
อยู่ตรงนู้น
อยู่ทุ่งพู้นแหละ งานนี้สละน้องสละกับเคยหลาจัดหนัก
พริกเป็นกิโลกิโล
อืม
นี่ฮะ
ตุกตุก
ปลาเผา
อ่า ทุกแล้วแหละตัวนี้
เอาอันน่ะมาปีดลงโลดนะน่ะบ่าวย่อตะแกรงมาปีดโลดมันร้อนบ่
นี่ก็บ่
บ่ว่าอย่างนี้หัวฐานลงนะลุง
ถ้ามาส่วนนี้ก็ถือไฟ ตัวใดตัวนี้บ่
ลงโลด
โอ้โห
นี่
เน้นเนียนน้องเอ๋ย
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัว
ที่อะไรที่ใช่
ใช่หรือเปล่า
ป้าเฮ้ยเมื่อกินว่าเดี๋ยวบอก เอามาตู้
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี